ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบคุณประจำวันที่ 7 มกราคม 2566 ครับ มีผู้ชมถามกันมาเยอะว่ามีการแจกเงินเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาท เข้าบัตรคนจนและบัตรประชาชนประจำเดือนมกราคมอีกหรือไม่นะฮะสตางค์จะบอกคุณผู้ชมว่าหลายคนเข้าใจผิดนะคะว่าเงินที่เป็นของขวัญปีใหม่รัฐบาลให้มาเนี่ยเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อ ซึ่งไม่ใช่นะครับ เงิน 200 บาทเงินพิเศษนี้จะอยู่ในเงินรูดซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วนะครับพี่น้องที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ 200 กับ 300 ใช่ไหมครับ และตรงนี้เพิ่มมาอีก 200 อยู่ในหมวดของเงินรูดซื้อ ไม่ใช่เงินเพิ่มกำลังซื้อแต่อย่างใด ดังนั้นพี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะไม่ได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับ และใครที่มีบัตรประชาชนที่เคยได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อก็จะไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ ดังนั้นเคลียร์นะเงิน 200 บาทที่ให้เป็นของขวัญปีใหม่อยู่ในหมวดของรูดซื้อ ไม่ใช่หมวดของเพิ่มกำลังซื้อนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับพรุ่งนี้สตางค์ไลฟ์สด 4:30 น.สามารถโทรมาพูดคุยได้กับสตางค์ไลฟ์สดนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube บริการนี้ส่งข่าวให้ฟรีไม่คิดตังค์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อประโยชน์ของคุณผู้ชมนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ